เอาละครับ ก็ขอสวัสดีเพื่อนๆผู้ติดตามทุกคนนะครับ แล้วก็ขอสวัสดีแฟนๆจากการ์ตูนเรื่อง My Hero Academia ทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ และสำหรับเนื้อหาของเราในวันนี้นะครับ เราก็จะมาดู แปด ตัวละครหรือว่า แปด คู่ตัวละครนะครับ ที่มีความสามารถในการใช้อัตลักษณ์ใกล้เคียงกัน เพราะว่าก็อย่างที่เราทราบกันดีใช่ไหมครับ ในเรื่อง My Hero เนี่ยมันจะมีผู้ใช้อัตลักษณ์ที่มีความสามารถมีอัตลักษณ์ที่คล้ายคลึงกันอยู่เยอะนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวในวันนี้ผมก็จะขอหยิบยกขึ้นมาทั้งหมด แปด คู่ก่อนนะครับจะเอาเฉพาะแค่ตัวละครหลักๆที่หลายคนเนี่ยน่าจะรู้จักกันก่อนเนาะโอเคครับ และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราเนี่ยก็เข้าไปดูกันเลยดีกว่านะครับว่า แปด คู่ตัวละครที่ผมหยิบยกขึ้นมาในวันนี้จะมีคู่ไหนกันบ้างก็เข้าไปรับชมรับฟังกันเลยครับ ก็เปิดมาที่อัตลักษณ์คู่แรกนะครับก็จะเป็นอัตลักษณ์คู่พี่น้องอย่าง One for All และ All for One ทั้งสองอัตลักษณ์นี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นอัตลักษณ์คู่ปรับกันมาอย่างเนิ่นนานนะครับแล้วก็เป็นอัตลักษณ์ที่เป็นเมนหลักของเรื่องนี้ด้วยนะฮะความเป็นมาคร่าวๆของสองอัตลักษณ์นี้เนี่ยก็จะประมาณว่า One for All นะครับเกิดขึ้นมาจาก All for One ย้อนกลับไปในอดีตนะครับในยุคสมัยที่อัตลักษณ์เพิ่งเริ่มต้น ในยุคสมัยที่ All for One เฟื่องฟูนะครับ All for One เนี่ยเขาก็มีน้องชายคนหนึ่งซึ่งน้องชายของ All for One เนี่ยก็จะเป็นคนที่อ่อนแอนะครับเป็นคนที่ผอมแห้งแรงน้อย แล้วก็เป็นคนที่ไร้อัตลักษณ์แต่ถึงแม้ว่าจะเป็นคนที่ไม่มีพลังนะครับแต่ว่าตัวน้องชายเองเนี่ยก็ต่อต้านการกระทำของ All for One มาโดยตลอดนะครับจนทำให้ All for One เนี่ยรู้สึกสมเพชนะครับที่น้องชายตัวเองเป็นคนที่อ่อนแอแบบนี้เขาเนี่ยก็เลยได้ทำการไปหาอัตลักษณ์มาอันนึงนะครับมาให้กับน้องชายตัวเอง ซึ่งอัตลักษณ์ที่ All for One ได้มอบให้กับน้องชายเขานะครับก็คืออัตลักษณ์ที่มีความสามารถในการกักเก็บพลังงาน ซึ่งเมื่อ All for One ได้มอบพลังนี้ให้กับน้องชายเขาแล้วนะครับพลังเดิมทีที่มันมีอยู่ในตัวน้องชายเขาอยู่แล้วเนี่ยมันก็ได้ตื่นขึ้นมานะครับนั่นก็คือความสามารถในการส่งอัตลักษณ์ของตัวเองไปให้คนอื่นได้ แล้วสองอัตลักษณ์นี้มันก็ได้ทำการผสมปนเปกันนะครับก็จะเป็นอัตลักษณ์ที่ All for One ให้มากับอัตลักษณ์เดิมทีที่ตัวน้องชายเขามีอยู่แล้ว แล้วมันก็ได้กลายเกิดขึ้นเป็นอัตลักษณ์ใหม่นะครับที่มีชื่อว่า One for All นั่นเองคร่าวๆก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับจุดเริ่มต้นของ One for All และถ้าถามว่า สอง อัตลักษณ์นี้มันมีความเหมือนกันตรงไหนนะครับซึ่งมันก็จะมีความคล้ายๆกันนะครับก็คือของ All for One เนี่ยจะเป็นการแย่งชิงอัตลักษณ์ของคนอื่นมาเป็นของตัวเอง แต่ว่าของ One for All เนี่ยก็คือจะเป็นการมอบอัตลักษณ์ของตัวเองให้กับคนอื่น One for All คือจะแย่งชิงของคนอื่นมาเป็นของตัวเองไม่ได้นะครับจะต่างจากของ All for One คือได้ทั้งแย่งชิงของคนอื่นมาเป็นของตัวเอง แล้วก็มอบของตัวเองให้กับคนอื่นก็ได้เหมือนกัน และถ้าถามว่า สอง อัตลักษณ์นี้อัตลักษณ์ไหนเนี่ยมันโกงกว่ากันอัตลักษณ์ไหนเนี่ยมันเก่งกว่ากัน อันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะ ผมคิดว่ามันโกงพอๆกันนะครับมันจะมีข้อดีกันคนละแบบ ข้อดีของ All for One ก็คือสามารถแย่งชิงของใครมาก็ได้นะครับแล้วก็สามารถมอบให้ใครก็ได้เหมือนกัน ส่วนข้อดีของ One for All ถึงแม้ว่ามันเนี่ยจะไม่สามารถไปขโมยของใครซีซัวได้นะครับแต่ว่ามันเนี่ยก็ จะมีพลังเพิ่มพูนขึ้นทุกครั้งนะครับเมื่อมอบพลังของตัวเองเนี่ยให้กับรุ่นต่อไปก็มีข้อดีกันคนละแบบไปเนาะสำหรับสองอัตลักษณ์นี้ต่อมานะครับก็จะเป็นอัตลักษณ์ไฟของดาบิกับเอนเดเวอร์แล้วก็โทโดโรกิโชโตะอันนี้ก็เหมือนกันเป๊ะเลยนะแทบจะไม่มีอะไรแตกต่างกันเลยเพราะว่าเป็นอัตลักษณ์ของพ่อลูกจะมีต่างก็แค่ของดาบินะครับที่เป็นไฟสีฟ้าซึ่งก็เป็นไฟที่ร้อนที่สุดอันนี้มันก็มีเปิดเผยออกมาภายในเรื่องแล้วนะครับว่าไฟของดาบิหรือว่าไฟของโทยะเนี่ยมันมีความร้อนที่มากกว่าของเอนเดเวอร์นะครับแต่ถ้าเกิดถามว่าคนที่ใช้ไฟภายในเรื่องตอนนี้เนี่ยใครนะครับจะเป็นคนที่ใช้ไฟที่เก่งที่สุดนะครับอันนี้ผมคิดว่าก็น่าจะยังเป็นเอนเดเวอร์อยู่นะเพราะว่าดาบิเขามีจุดอ่อนนะครับก็คือแพ้ไฟของตัวเองส่วนโทโดโรกิเนี่ยก็ยังฝึกมาไม่ชำนาญพอนะครับเพราะฉะนั้นในตอนนี้เอนเดเวอร์ก็ยังเป็นคนที่ใช้ไฟที่เก่งที่สุดภายในเรื่องอยู่นะครับแต่ถ้าเกิดถามว่าไฟใครร้อนที่สุดในเรื่องก็ต้องเป็นไฟสีฟ้าของดาบินะครับคู่ต่อมานะครับก็จะเป็นอัตลักษณ์ควบคุมน้ำแข็งของเกเทนกับอัตลักษณ์น้ำแข็งของโทโดโรกิโชโตะซึ่งผู้ใช้น้ำแข็งภายในเรื่องนี้เนี่ยมันก็ไม่ได้มีแค่สองคนนี้นะครับมันก็ยังมีคุณแม่ของโทโดโรกิมีพี่ชายแล้วก็พี่สาวของโทโดโรกิด้วยแต่ว่าเนื่องจากพวกเขาไม่ได้มีบทบาทในการต่อสู้นะครับผมก็เลยไม่ได้หยิบมาในคลิปนี้ซึ่งความสามารถอัตลักษณ์น้ำแข็งของโทโดโรกิกับเกเทนเนี่ยมันก็จะมีความคล้ายคลึงกันนะครับแต่ว่ามันจะต่างกันตรงที่ของโทโดโรกิเขาเนี่ยจะเป็นการปล่อยน้ำแข็งนะครับออกมาจากร่างกายแต่ว่าของเกเทนจะเป็นการควบคุมน้ำแข็งนะครับควบคุมน้ำแข็งในที่นี้เนี่ยก็คือจะเป็นการควบคุมน้ำแข็งทุกรูปแบบนะครับไม่ว่าจะเป็นการลดการเพิ่มอุณหภูมิของน้ำแข็งหรือว่าจะเป็นการดัดแปลงรูปร่างของน้ำแข็งเป็นรูปร่างต่างๆนะครับอย่างเช่นทำเป็นมังกรน้ำแข็งหรือว่าเอามาเป็นมือเท้าอะไรประมาณนี้นะฮะและถ้าถามว่าของโทโดโรกิกับของเกเทนเนี่ยอัตลักษณ์น้ำแข็งใครเจ๋งกว่ากันในตอนนี้นะครับก็ต้องบอกได้เลยว่าของเกเทนดีกว่านะครับเพราะว่ามันเป็นการควบคุมถ้าเกิดว่าได้มาสู้กันจริงๆเนี่ยโทโดโรกิน่าจะไม่มีทางชนะเลยนะถ้าเกิดว่าใช้แต่พลังน้ำแข็งเพราะว่าต่อให้ปล่อยน้ำแข็งออกมาเยอะขนาดไหนก็ตามนะครับก็จะโดนเกเทนควบคุมทั้งหมดนั่นเองอัตลักษณ์ต่อมานะครับก็จะเป็นอัตลักษณ์ก๊อปปี้ของโมโนมะเนโตะกับอัตลักษณ์เปลี่ยนร่างของโทกะฮิมิโกะซึ่งสองอันนี้มันก็จะมีความคล้ายคลึงกันนะครับตรงที่มันสามารถก๊อปอัตลักษณ์ของคนอื่นได้เหมือนกันของโมโนมะก็คือถ้าเกิดว่าเขาเนี่ยไปแตะตัวใครเขาเนี่ยก็จะสามารถใช้อัตลักษณ์ของคนคนนั้นได้นะครับเป็นเวลาสิบนาทีแต่ว่าในปัจจุบันเนี่ยก็คือยังไม่รู้นะครับว่าเขาใช้ได้กี่นาทีแล้วแต่ว่าที่เปิดเผยออกมาล่าสุดเนี่ยคือสิบนาทีนะส่วนความสามารถของโทกะนะครับก็คือเมื่อโทกะเธอเนี่ยดื่มเลือดของใครไปเธอนะครับก็จะสามารถแปลงร่างเป็นคนคนนั้นได้แล้วก็สามารถใช้อัตลักษณ์ของคนที่เธอแปลงร่างได้ด้วยแต่ว่าตรงนี้มันก็ยังไม่ได้ยืนยันนะครับว่าโทกะเนี่ยเธอจะสามารถใช้อัตลักษณ์ของคนที่เธอกินเลือดไปได้ทุกคนเพราะว่าจากมังงะในตอนที่ สองร้ ร้อยแปดสิบเก้า นะครับโทกะเนี่ยเธอก็ได้มีการบอกไว้ประมาณว่าถ้าหากว่าเธอเนี่ยได้กินเลือดของคนที่เธอชอบนะครับเธอเนี่ยก็จะสามารถใช้อัตลักษณ์ของคนคนนั้นได้แต่อันนี้เราก็ยังไม่รู้นะครับว่าถ้าเกิดว่าเธอเนี่ยได้ไปกินเลือดของคนที่เธอไม่ได้ชอบเธอเนี่ยจะสามารถใช้อัตลักษณ์ของคนคนนั้นได้ไหมแต่ส่วนตัวผมคิดว่าไม่น่าจะได้นะครับเพราะว่าถ้าเกิดได้เนี่ยมันจะโกงเกินไปเนาะต่อมานะครับก็จะเป็นคู่ที่หกนะครับก็จะเป็นคู่ของอาจารย์เอ็กโตพลาซึมกับทไวความสามารถของทั้งสองคนเนี่ยคือคล้ายกันมากนะครับของอาจารย์เอ็กโตพลาซึมเนี่ยก็คือการสร้างร่างโคลนของตัวเองนะครับออกมาส่วนของทไวก็คือการสร้างร่างโคลนของตัวเองออกมาเหมือนกันนะครับแต่ว่าของทไวเนี่ยมันจะโกงกว่ามากๆนะครับเพราะว่าทไวเขาสามารถสร้างออกมาได้จำนวนเยอะมากๆส่วนของอาจารย์เอ็กโตพลาซึมเนี่ยสร้างออกมาได้มากสุดแค่ สามสิบถึงสี่สิบ คนเท่านั้นแถมของทไวมันเนี่ยยังสามารถสร้างร่างโคลนของคนอื่นออกมาได้ด้วยนะครับแล้วก็ร่างโคลนของคนอื่นที่ถูกสร้างออกมาเนี่ยก็ยังสามารถใช้อัตลักษณ์ได้อีกนะฮะก็ถือว่าของทไวโกงกว่าอย่างชัดเจนนะครับสำหรับคู่นี้และคู่ต่อมานะครับก็จะเป็นสายโล่หรือว่าสายแข็งตัวนะครับอย่างคิริชิมะเอจิโร่กับเทสึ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 คู่นี้ไม่ต้องรู้ถึงความสามารถแค่มองตาเปล่าเนี่ยก็รู้ได้แล้วนะครับว่าทั้งสองคนมีความสามารถที่ใกล้เคียงกันมากๆจะเรียกว่าเหมือนกันเลยก็ว่าได้นะฮะโดยความสามารถของคิริชิมะนะครับก็คือการทำให้ร่างกายของตัวเองแข็งส่วนของเทสึเทสึเนี่ยก็คือการทำให้ร่างกายของตัวเองแข็งเหมือนกันนะครับแต่ว่ามันจะต่างกันตรงที่ของเทสึเทสึร่างกายเขาจะกลายเป็นเหล็กกล้านะครับแต่ว่าของคิริชิมะเนี่ยมันจะเป็นการทำให้ร่างกายของตัวเองแข็งด้วยร่างเนื้อของตัวเองอะไรประมาณนี้นะฮะซึ่งความต่างของสองอัตลักษณ์นี้นะครับมันก็แทบไม่มีแต่ว่ามันก็มีการโชว์ออกมาให้เราดูอยู่บ้างนะครับว่าอัตลักษณ์เหล็กกล้าของเทสึเทสึเนี่ยมันจะทนความร้อนได้น้อยกว่าของคิริชิมะนะฮะของคิริชิมะเนี่ยคือสามารถทนความร้อนไฟสีฟ้าของดาบีได้เลยนะส่วนของเทสึเทสึที่มันเป็นเหล็กเนี่ยถ้าเกิดว่ามันโดนความร้อนสูงๆนะครับต่อให้เป็นเหล็กแข็งขนาดไหนยังไงเนี่ยมันก็สู้ความร้อนของไฟไม่ได้อยู่แล้วเนาะเพราะว่ายังไงเนี่ยมันก็เป็นเหล็กโอเคและคู่ต่อมานะครับก็จะเป็นคู่ของจิสกิไคหรือว่าโอเวอร์ฮอลกับชิการากิโทมุระก็เป็นสายทำลายล้างทั้งคู่นะครับของจิสกิเนี่ยก็จะเป็นโอเวอร์ฮอลนะครับความสามารถของมันเนี่ยก็คือตามชื่อเลยนะก็จะเป็นการแยกชิ้นส่วนนะครับของสิ่งที่จิสกิเนี่ยเอามือไปสัมผัสนะครับแล้วก็สามารถประกอบกลับคืนได้แล้วก็สามารถปรับเปลี่ยนรูปทรงของสิ่งที่เขาประกอบกลับคืนได้ด้วยพูดให้เข้าใจง่ายๆเนี่ยก็คือแค่จิสกิเขาเอามือนะครับไปแตะใครเขาก็สามารถทำลายแล้วก็ประกอบกลับมาใหม่นะครับเพื่อเป็นการรักษาฟื้นฟูหรือว่าจะเป็นการทำลายทิ้งไปเลยก็ได้เหมือนกันนะครับเหมือนกับตอนที่เจแมกเน่เนี่ยโดนจิสกิทำลายแล้วก็ไม่ประกอบกลับคืนอะไรประมาณนั้นส่วนย่อยสลายของชิการากินะครับมันจะเป็นการเอามือเนี่ยย่อยสลายนะครับของสิ่งที่ชิการากิสัมผัสจะไม่สามารถย้อนกลับได้เหมือนกับของโอเวอร์ฮอลนะฮะของจิสกิเนี่ยจะเป็นได้ทั้งทำลายได้ทั้งรักษา แต่ว่าของชิการากิเนี่ยจะเป็นสายทำลายล้างอย่างเดียวมากกว่านะครับผมโอเคครับและต่อมาก็จะเป็นคู่สุดท้ายของเราในวันนี้แล้วนะครับก็จะเป็นคู่ของบาคุโกคัตสึกิกับคิวเลียสแห่งกลุ่มแนวรบปลดปล่อยซึ่งทั้งสองคนเนี่ยก็จะมีอัตลักษณ์สายระเบิดเหมือนกันนะครับบาคุโกเนี่ยก็จะเป็นการเปลี่ยนเหงื่อของตัวเองนะครับให้เป็นกรดไนโตรกลีเซอรีนแล้วก็ปล่อยออกมาเป็นระเบิดที่ฝ่ามือนะครับส่วนของคิวเลียสเนี่ยจะเป็นการสร้างกับดักระเบิดนะฮะก็คือเมื่อคิวเลียสเธอเอามือไปแตะที่ไหนก็แล้วแต่แล้วก็แตะกี่ทีก็ได้นะครับเธอเนี่ยก็จะสามารถทำให้จุดที่เธอแตะไปแล้วระเบิดได้แต่ว่าความแรงมันก็ไม่ได้เวอร์วังเหมือนกับของบาคุโกนะครับแต่ว่ามันก็แลกมาด้วยจำนวนที่ใช้ได้เยอะนะครับผมถ้าเกิดว่าเทียบกับของบาคุโกเนี่ยผมก็ยังคิดว่าของบาคุโกน่าจะเหนือกว่านะครับสำหรับคู่นี้โอเคครับก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับเนื้อหาของเราในวันนี้ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆชอบเนี่ยก็ขอฝากกดไลค์นะครับกด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับและถ้าเกิดมีข้อมูลตรงไหนเนี่ยผิดพลาดประการใดนะครับหรือว่าผมเนี่ยตกหล่นอะไรไปก็ต้องขอกราบประทานอภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับในวันนี้นะครับผมเนี่ยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันในคลิปต่อไปนะครับสำหรับในวันนี้สวัสดีครับ